มา มาแล้ว
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ จ้ามื้อนี้มาพ้อกับลำไยอีกเช่นเคยค่ะทุกคนในตอนบ่ายเนาะค่ะ
มา
เพิ่งพักผ่อนเรียบร้อยค่ะทุกคน เบิ่งพุ่นนะ
ดูดิ เมื่อคืนไม่เห็นดื้อแบบเนี้ย้
เอ ยเจ้าลาเต้กับข้าปู
อืม
สงสัยสิซื่นแล้วล่ะค่ะทุกคนหาย พักฟื้นแล้วพุ่นนะ
ถีบแล้วถีบพ่อแล้ว
เบิ่งพุ่นนะ อ้อมอะอ้อมคางอ้อมแอวพ่อบัดนี้ สวัสดีท่านผู้ชมนะจ๊ะ
สวัสดีครับมา
พุ่นนะ
อย่าทะเลาะกัน
อย่าทะเลาะกันเด้อจักโตแล้วบัดนี้ อันนี้สาวกะแหลงน้อยนี่
สี่
สาวกะแหลงน้อย
เนี่ย
อันนี้สาวอะไรนะ
ปูปู
ปูปูหรือคาปูชิโน่
ขี้ตาเต็มเลย
อันนี้เป็นแม่เขาค่ะทุกคนนี่แม่เขา
แม่โกโก้ขี้ดื้อ
แม่โกโก้โอ้ยซนมากค่ะเมื่อคืนนี้
ดื้อมาก
แล่นอ้อมอัน
หาพ่อดิ
<laughs> อ้อมอันปั๊มอยู่ค่ะ
หาพ่อดิ
อย่าเฮ็ดลูก เนี่ย
ว่าไง
ลาเต้ผัดง่ายเว้าง่ายค่ะทุกคนเมื่อคืนนี้
นี่เห็นมันหายเลย
นะ มาฮอดพากัน ซื่นแล้วค่ะซื่นแล้ว
สดชื่นนะ
จักโตละอ้ายบัดนี้เจ้า
ลูกสี
มีลูกสี่แล้ว <laughs> มีสี่โตเนาะค่ะนี่แหละค่ะ น้องหมา
มูดดำแดง มันร้อน
ร้อนเนาะค่ะอากาศร้อนอยู่บ้านก็อากาศร้อนร้อนค่ะทุกคน
คุณอาปากเลย
น้องหมาเพิ่นก็ร้อน
ตาแดงหมดสองตัวโดนยาเมื่อวาน
อันเอายา
ฉีดยา
แก้วินรถบ่ เอายาแก้วินรถให้เพิ่นกินเนาะอ้ายเนาะ
ฉีดเข้าปาก
ฉีดเข้าปากเลยนะคะยาแก้เวียน แต่มาออกฤทธิ์ตอนฮอดโคราชเนาะอยู่ปั๊มโคราช อัน
ตอนแรกมันก็มึนนะแต่ว่ามัน
พ่อเพิ่นเพิ่นว่าย้านลูกอัน
ปวดท้อง
ปวดท้องปวดขี้ปวดเยี่ยวว่าซั่นค่ะทุกคน
ปวดเยี่ยว พาลงไป
ก็เลยพาลงไปว่าซั่นบัดนี้ เจ้าอันนี้ดิ้นแรงค่ะเจ้าโกโก้ดิ้นแรงหลุดเชือกหลุดโซ่เลยค่ะโอ้ยแล่นคุบนำก็บ่ทัน
รู้
บัดนี้แล่นอ้อมอัน
โอ้โห
อ้อมปั๊มอยู่ค่ะทุกคนซั่วสิรอได้2 ชั่วโมงครึ่งค่ะทุกคนพากันเมื่อยว่าซั่น
เดี๋ยวมันจะเตลิดเลย
ว่ามันสิเตลิดว่ามันสิกลายเป็นหมาปั๊มแล้วโกโก้นี่
ไม่ยอมไปให้พ่อจับเลย
บ่ยอมให้พ่อจับบัดนี้พอพ่อจับแล้ว
แต่ไม่หาคนอื่นมันให้คนอื่นจับมันนะ
สงสัยเครียดให้พ่อหรือจั่งใดแล้ว
หรือว่าพ่อจับมาปล่อยวะ
คือว่าพ่อสิจับมาปล่อยบัดนี้
ไม่หรอกมันคิดถึงเจ้านายมันทั้งหลาย เจ้านายมันหลายคน
บัดนี้ว่าโอ้เฮ็ดจั่งใดล่ะอ้ายว่าลำไยจนใจออกลำไยคิดว่า โอ๊ยปล่อยเพิ่นไว้นี่ล่ะ
โอ้ชิม
<laughs> เออ โซแบบว่าโซแล้ว แบบว่าโซถิ่มแล้ว แบบว่าเมื่อย เออ จับเพิ่น เพิ่นซนน่ะแหมค่ะ เพิ่นซน เพิ่นดื้อ ดื้อ ลูกเพิ่นเจ้ากะแหล่งน้อย โอ้ แหล่งน้อย แหล่งน้อยคิดถึงพ่อมากไหมลูก
ไม่เคยมีพ่อ
ฮะ แหล่งน้อย
สี่ตานะ สี่ตา
เออ มีสี่ตาคือจั่งแม่เพิ่น แหล่งน้อยดีใจไหมนี่ แม่โกโก้มาหานี่ฮะ ฮะ
มีปลอกคอแล้ว
กะแหล่งน้อย
ชื่อนมชมพู่
แต่ก่อนชื่อนมชมพู่ค่ะ นี่เบิ่งเพิ่นมอมแมม แต่ก่อนชื่อนมชมพู่เด้นี่ เออ
ตอนนั้นนะที่เรากลับมาบ้านแล้วปล่อยไว้
เออ
ใส่เสื้อให้เสื้อขาดหมด
ใส่เสื้อ เสื้อขาดแต่เหลือโตน แต่เหลือโตนค่ะ ตอนนั้นพากันกลับมาบ้านเนาะ ปล่อยเพิ่นไว้อยู่วิไลบัดนี้ เอาเสื้อใส่ให้เพิ่นนะคะทุกคน เสื้อขาดเบิด เป็นมอมแมมไปเบิดเลย เออ แต่ว่าคิดเหลือโตนเพิ่นว่า โอ้ย เฮาปล่อยเพิ่นไว้แหมค่ะ แบบว่า โอ้ย เฮาคือปล่อยเพิ่นไว้เนาะ จั่งซี้นะคะทุกคน
แม่เลี้ยงดี แม่ให้ข้าวกินวันละสองมื้อ ยังกินจุเหมือนเดิมนะ
ยังกินจุคือเก่านะคะ <laughs> แต่ว่าอย่าพาหมู่เห่าเท่านั้นล่ะ
ตัวนำนะ
อย่าพาหมู่เห่าเป็นตัวนำ แบบว่าแล่นกัดคนเด้อลูกเด้อ เออ
ใครกัด
ต้องคนฮู้เด้
ใครไล่คนนะ พ่อจะขัง
เออ
มัดไว้เลย มัดตากแดด
คันผู้ใดไล่คนไล่หยังนี่
มัดตากแดด
สิมัดไว้เลยเด้
เป็นฮีทสโตรกเลย
นี่พุ้นนะคะ
เอาไหม ทุกคน
<laughs>
ฮะ อยากเป็นฮีทสโตรกไหม ก๋วยเตี๋ยวมาแล้ว ก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆ มาแล้ว กินไหม กินก๋วยเตี๋ยวป๊อกๆ ไหม
อีกเจ้าหนึ่ง อันเจ้าคาปูเพิ่นก็ซนอยู่เด้ค่ะ เอ้ย ทีนี้ไม่เหงาแล้วเนาะ มีด้วยกันสี่ตัว
มองเลยนะ
<laughs>
มองเลย
กลายเป็นคุณพ่อลูกดกแล้วนะทีนี้นะ แต่กะย้านนั่น เวลาเพิ่นเห่าหยังนะคะทุกคน เพิ่นสิมักโห่ไปนำกัน สามสี่ตัว พอแล่นไปแล้วเป็นตาย้านนั่นแหมคะทุกคน ก็เลยแบบว่า เออ มาเป็นฝูงเป็นหยังนะ เฮาก็ย้านว่าไทบ้านเพิ่นย้านจั่งซี้นะคะทุกคน เฮาก็เลย เออ
ให้ท่านผู้ชมด้วย มีสมาชิกมาด้วยอีก
เออ สมาชิกอันไหน มีสมาชิกมานำค่ะทุกคน
แอบขึ้นรถมา
แอบขึ้นรถมานำเลยค่ะ ใส่ทุกคนเบิ่ง อันใดละอ้ายใส่ละ
แอบขึ้นรถมาได้ไง
มึงดูล่ะนี่
คลิปจากคลิปก่อนนี้ที่
อันนี้
เคยลงอ่ะ
เออ นี่แหละค่ะทุกคนแอบขึ้นรถมานำไหมคะ
แอบขึ้นรถมา เซอร์ไพรส์มากเลย
อึ่งอ่างไหมคะที่ลำไยถ่ายอยู่พู้นแหมมาตั้งแต่พู้น พัทยาพู้นเดะค่ะนี่ อึ่งจั่งใดจั่งขึ้นรถมานำแหมค่ะ จักเต้นขึ้นแต่หึง
ไม่เข้า ไม่อยู่ไปแอบที่ไหนเนี่ยอะ
เออ
ไปแอบขึ้นตอนไหนเนี่ย
งงมากค่ะทุกคนเออ
งงมากเลย ฮะ
<laughs> บัดนี้ก็ยังอยู่เฉยแหมค่ะทุกคนแบบคือว่าสิลงรถแล้ว <laughs> เออเพิ่นอยากมาอยู่นำเนาะค่ะเนาะ
เออ
เออ
งงมากเลย
อยากให้เจ้าเลี้ยงตั่วอ้าย เพิ่นอยากมาอยู่นำ
เดี๋ยว ไม่รู้เขากินอะไรอ่ะปกติกินแมลงอ่ะ
กินแมลงเอาแมลงมาให้เพิ่นกิน
อุ้ยเออ
เห็นไหมลูก
อยู่นี่แหละอ่ะ อยู่ตรงนี้อ่ะ
ลาเต้ก็ยังมาเบิ่งนำพ่อ
หลบแดดอยู่ตรงนี้ หลบแดดเนี้ย
ลาเต้เลี้ยงกบเอ๊ยเลี้ยงอะไรนะอึ่งอ่างนะ
แต่ก่อนกบไอ้นี่ก็เคยเลี้ยงกบนี่
เออ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ตอนนั้นที่ลำไยถ่ายตอนที่ลำไยมาบ้านเนาะค่ะ ผักกาดดอก
เป็นมันจะเอาพันธุ์นะปีดอก
เออเพิ่นสิเอาพันธุ์มั้งผักกาดเขียวปี ต้นบักหุ่ง
ต้นตรงนี้ทุเรียนงดเพาะ
อืม มีหน้าบ้านค่ะทุกคน นี่ล่ะมื้อสองมื้อก็สิพากัน
โกโก้ไปไหนน่ะ
พักฟื้นก่อนเนาะค่ะทุกคนเพราะว่า พากันเมื่อยรถนะคะพักฟื้นก่อน โอเคเนาะค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ลำไยก็นำมาฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ ลำไยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมติดตามเป็นกำลังใจให้กับลำไยค่ะขอบคุณมากๆค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย